หน่วยก้านของพี่นะไม่ใช่ย่อย ขนาดนี้ต้องฝีมือชั้นครูเหมือนกัน เป็นบุญที่มาเจอ
เออพ่อหนุ่ม ต่อไปนี้เองกับข้า ลองกันสักห้ายกดีไหม
ฮะ
อืม
ห้ายกเหรอ
อืม
ถึงทิดเดือจะมีรูปร่างใหญ่มีกำลังก็จริง แต่อายุมากแล้วนะ เอาแค่สองยกให้เหมาะกับอายุดีมาก
อืม ขึ้นชื่อว่าเป็นนักชกด้วยกันแล้วนะ อย่าเพิ่งประมาทกันสิพ่อหนุ่ม
อืมเอา ผิดยังไงสั่งสอนเขาด้วยกันแล้วกัน <laughs> พี่ทิดเดือ ไอ้ท่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าท่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าท่าหักงวงไอยรา เป็นไงพ่อหนุ่ม หนักไหม หืม
เอาการอยู่ ดาวหลายดวงเหลือเกิน
ยุ่งกับกูจริงจริงไม่ยุ่งละ อืมนี่ ท่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าท่าอะไรวะ
เขาเรียกว่านาคาบิดหาง
อืม ต่อไปนี้ วิรุณหกกลับ เป็นไง
ต่อไปนี้เขาเรียกจับชวลา
โอ๊ย
เป็นยังไงพะยะค่ะ
มัน จับจริงๆเว้ย
เป็นไงบ้าง
มืดมืดไปหมด มาเลย
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทอีกแล้ว
เออไอเดือ
ฮะ
พวกทหารหลวงมากันแล้ว
มาทำไมกันวะ
มีใครชื่อไอ้สิงห์อ่ะ ในนี้มีใครชื่อไอ้สิงห์ไหม
เฮ้ย
ไอ้สิงห์ เปิดเถอะวะมึงไปเถอะ
เฮ้ยไป เอออ้าว แล้วเราอ่ะ เปิดเถอะเว้ยหมดสนุกแล้ว